ส่องตรงไหนวะ
หาหาแสงไฟ
ผมกดถ่ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอย่างงี้
เกิดอะไรขึ้น
นี่แหละ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับครับครับอ๋อผมชื่อบาสครับผม
ชื่ออะไรครับ ชื่อบาส
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาเที่ยวเที่ยวงานครับผม
เที่ยวงานเหรอใส่เสื้อสตาฟไม่ใช่เหรอ
มาเที่ยวงานงานอะไรเราเออ โอ้ย
โอ้โอ้ยอย่างนั้นก็อ่าได้เที่ยวสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่า
อ่า เป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกไงไหม
วันนี้รู้สึก
วันงานแล้วนะ
รู้สึกแฉะครับวันนี้
แชะ
แฉะแฉะตรงไหนครับ
เปียกหมดเลยตรงไหน
ตั้งแต่ภายในถึงยันภายนอกแล้วผม
แฉะนี่แบบแฉะ
ภายในยันภายนอก
อ๋อแฉะแฉะหมดแล้วนั่นเนี่ย
เปียกหมดแล้วครับตอนนี้
มีคำถามมาถามครับสำหรับวันนี้
ครับผม
ครับ หลังจากดูมนต์รักเสร็จแล้วจะไปแฟบต่อไหมครับ
แฟบหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะไปแฟบหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าไม่ได้แฟบมาสองสามวันแล้วแล้ว
อ๋อสงสัยต้องจัดแล้วเนาะ
โอ้
จัดแล้ววันนี้จัดเลยครับเชื่อผม
โหอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องเกิดการเหนี่ยวนำครับ เกิดเป็น projectile stroke up down
อ๋อ ขอ สามคำวันนี้
วันนี้ก็มันแฉะมากครับผม
มันแฉะมากนะ
มันแฉะมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับครับผม